ครับผมอ่าด้านหน้านี้อะไรครับเนี่ยปลูกมาจากไหนครับเนี่ยคุณหมอแต่
อ่า ต้นไม้ อ่า พี่น้องอะค่ะ เอามาฝากปลูกค่ะ
อ๋อเอามาให้เนาะเพื่อทำมาฝากเถอะ
ให้มาค่ะ จ้า
โอ้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ตกเทรนนะครับฮิตเหมือนเขาเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับผมอ่าด้านหลังนี้เป็นอะไรครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยครับ
<laughs> ด้านหลังนี่เป็นร้านนวดละค่ะ
อ๋อเป็นแห่งใหม่เหรอครับ
ค่ะ
โอ้อยู่อยู่ด้านหลังเนาะ
ค่ะ
อ๋อนะครับเข้ามานิดหน่อยนะครับแล้วก็หมอแต่พาชมด้านในหน่อยนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ฝั่งนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นเตียงนวดสำหรับลูกค้าค่ะ
อ๋อมีด้านบนด้วยนะครับด้านบนอะไรครับ
ค่ะ ตรงจับอ่าราวนวดเพื่อ
เพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับ
ช่วยน้ำหนักค่ะ
เห็นหมอตัวเล็กๆนี้นะครับหนักมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหมอแนะนำฝั่งซ้ายหน่อยนะครับ
ฝั่งฝั่งซ้ายมือเป็นอ่าที่นั่งอะค่ะ
อ๋อที่นั่ง
โซฟานั่งอะค่ะ
โอ้มี
รกมากเลยค่ะวันนี้
อ๋อมีวัยรุ่นด้วยครับมีวัยรุ่นด้วย
<laughs>
นะครับน่าอยู่มากนะครับมาน่ามานวดมากนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่าฝากนะครับเบอร์โทรจอง
จองได้เลยค่ะ
จอง
อ่าศูนย์แปดสองแปดหกหกสามหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
อ๋อด้านนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเป็นคาราโอเกะเหรอครับ
อ่าคาราโอเกะค่ะ ไว้เวลาเครียดอะค่ะ ถ้าใครมานวดก็เชิญร้องได้เลยค่ะ
เอาแล้ว โอ้ดี
ไมค์ก็ดังดีดีค่ะ เอกซาวค่ะ
ดี นะครับ
ค่ะ